คนอย่างมึงกูไม่นับญาติกูนับตังค์อยู่นับวันแล้วมึงพลาดกูจะเล่นงานกู ไม่ได้คู่คนอย่างกูเอาไม่อยู่ ขอสักคู่ชำแหละเอาให้อยู่ มึงไม่รู้เพราะมึงหลับเดี๋ยวกูใส่เขาที่ข
ตอนนี้มันอยู่ไหนวะมีใครรู้ป่ะ ถ้าไม่มาเดี๋ยวไปถึงที่เลย ไอ้ที่ทุกคนมาเสียเที่ยวแล้ว ขอโลหน้าบ้านเลยได้ป่ะ มึงเปลี่ยนชื่อห้องเลยว่าถ้าไม่มาแล้วขอโลหน้าบ้านเลย
นี่ดีกว่าขึ้นว่าไม่มากูบุก
อ่าแค่นั้นแหละ เราไม่ต้องลุม report อยู่แล้วใช่ป่ะตัวสุดท้ายนะไอ้ชิบหาย ไอ้ลูกกะลี นะ ไอ้ควายแล้วไอ้พวกระดับไม่ต้อง add กูมาใช่ป่ะ ออกจากระดับก่อนค่อย add กูมาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มีมีไมโครโฟนกี่อันเนี่ย
นะอยู่ระดับไอ้พวกแบบว่าการชื้นวันชื้นที่อะไรกูไม่รับไม่ต้องมาอยู่ add กูมานะแบตกูเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยหน้าหีจากจากยี่สิบกว่า ยังไงอ่ะยิ่งพามึงยิ่งมึงพารุ่นใหญ่แถวชุมชนมึงมามึงยิ่งได้เดี่ยวกูตัวตัวเลย แต่เนี้ยผิดใจกันพี่กับน้องก็เลยมาเดี่ยวกัน แต่ว่าต่อยตัวนะครับ อยู่โรงคอกโรงหมู
รู้ว่ามีการ ไป
ใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าฝ่ายจะแจ้งความหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมเรื่องปืนผมไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ตอนนี้ฝ่ายปกครอง
ไม่มีครับ
มากี่มามากี่คน
นี่เท่าที่เนี่ยครับ
อ๋อผมเพิ่ง
แล้วทำไมเขาบอก
ผมออกมาได้ชั่วโมงกว่าแล้ว ออกมา
ไม่ใช่ครับ
ก่อนก่อนสิงหาพี่ได้
กลุ่มคืออะไร
น้องเอาบัตรเลย เอาบัตรมาไหมเดี๋ยวพี่ขอบัตรหน่อย
อ๋อได้ครับ
เพื่อนถือแทนให้เพื่อนถือแทน ให้เพื่อนถือแทน
อ่า
นี่ก่อนก็ได้
ใช่
เอาคนเอาคนนี้บัตรพี่ก่อนนะพี่แต่เราเราบัตรพี่
ถ่ายทุกคนเลย
ได้
เดี๋ยวเพื่อนถือแทนก็ได้
ให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมมาเนี่ยผมมากลุ่มผมผมจอดที่อยู่ในบาซ่า
แล้วเองจะกลับไหม
กลับครับผม
ไม่กลับที่เอาไปโรงพัก
กลับครับ
เดี๋ยวจะกลับแล้วครับพรุ่งนี้ทำงานพี่
มีงานหมดทุกคนนะเนาะ
ใช่
เที่ยงคืน
ไม่ไหว
พ่อก็รอด้วยพ่อโทรมาตามแล้ว
น้องถือโทรศัพท์ไว้ให้เพื่อน
ได้ครับผม
ถ่ายพี่ถ่ายพี่มาเลย
อ่ะ นี่พี่เขาก็ ดีนะเขาพูดดีมากเลย
อันนี้นะต่อย
จะมานัดก่อเหตุแล้วมึงมาต่อยกันในพื้นที่เนี่ย มันใช่ไหมล่ะ
เขาพูดดีมากเลยนะพี่เขาพูดพูดเพราะ
ไม่เกี่ยว
น้องเอาบัตรไหนครับเดี๋ยวบัตรพี่
อ่ะเอาบัตรให้พี่เขาหน่อย
อย่างนี้น้อง ถ่ายทะเบียนรถแต่ละคันไม่ได้ถ่ายเจ้าของรถคันนี้
อันนี้ผมเพิ่งออกมาครับพี่
ไม่รู้ถ่ายถ่ายรูปไปด้วยถ่ายทะเบียนรถถ่ายรูปคนขับไปด้วย
นี่ครับสองรอบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ดูหลักฐานถ่ายรูปไปเนี่ย
มึงก็ให้เขาถ่ายป้ายอ่ะ
เองมากับใคร
ผมมาคนเดียวครับ
มาคนเดียวหันหน้าไปให้พี่เขาถ่ายป้ายทะเบียนกันหน้าเอง
เราเคยโดนคดีอะไรบ้าง
ของผมมี
เห็นทะเบียนไหม
เมาขับครับเหลือเมาขับครับผมครับ อ่ะอ่ะเอาเอาไป
มีคันไหน
เอามอเตอร์ไซค์มาไหมของเรา
อ๋อคันนี้ครับ
ยืนท่ารถหน่อยพี่หน่อย
ถ่ายถ่ายรูปไว้ยืนดูรถใครเจ้าของรถคันนี้
ผมครับ น้องยืนยืนข้างรถตรงนี้ยืนข้างรถ เอาแผ่นป้ายไปไหนอะหลุดเหรอ
อ๋อไอ้ที่ร้านยังไม่ให้มาพี่ ใช่ ยังจ่ายไอ้นี่ไม่หมด
มาไหมอ่ะ
มองกล้องนะครับ
ใช่เรื่องไหมอ่ะ
มองน้องคันนี้
ทหารจบแล้วครับจบแล้วครับ
ถ่ายครับ
ตอนที่ผม
ถ่าย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
บางเดี๋ยวส่งให้น้องไปคันนี้ด้วยคันนี้ บางถ่าย
รถที่ผมเอาไปซิ่ง ซื้อจากรถอื่นนี่ ก็รถก็ลูกโซ่ครับ
นี่รถใครขับมาคันนี้
อันนี้ของผมครับ
ก็คือโดนคดีรถซิ่งด้วยแล้วก็โดนลักทรัพย์แล้วซื้อของโจร
ผมเอานี่ให้ดูได้พี่คู่มือที่ผมการซื้อครับผมเพิ่ง
แต่ว่าทีเนี้ย
อะไรนะ
ผมเพิ่งออกมาครับ
ไหนมาดูดิ
เรื่องหลายรอบแล้ว
แต่ยังไม่ได้เรื่อง
จบแล้วครับผมมีใบผมมีใบผมมีใบให้ดูเลย แต่ทีเนี้ยผมไปผมไปแจ้งที่สอนอท่าเรือแล้วหลายรอบเขาบอกให้ผมไปติดต่อที่ทัศดีอะไร
ยังไม่ส่งยังไม่ส่ง
เออ
ใช่ใช่ไปที่
แต่ทีเนี้ยมันคือเช็คแล้วมันขึ้นอยู่ที่ว่าผมหนีทหารถูกป่ะ
วันนี้ไม่ได้เอาบัตร
แต่ทีเนี้ยผมมีใบมายืนยัน
น้องตะกี้น้องตะกี้ใครถ่ายคันนี้
ถ่ายหมดแล้ว
ถ่ายคันนี้
น้องมาถ่ายเอกสาร
ผมว่า
เมื่อกี้พี่ขอดูแม่ดูไปบอกว่า
ไม่ผมว่าปีห้าสี่ไอ้ห้าห้า
ก่อเหตุในพื้นที่เราจะตามตัวถูก ไม่ต้องถ่ายปิด
ครับ
อย่ามั่ว